คุณฟังทางนี้ ห้า เหตุผลทำไมศาสตร์การดูดวงเสริมดวงถึงน่าสนใจกับทุกคนทุกยุคทุกสมัยอยู่เสมอ หนึ่ง เพราะว่ามันมีส่วนผสมของความจริง เคยไหมที่พอเข้าไปดูดวงทีไรไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม มักจะมีอะไรบางอย่างที่ตรงกับสิ่งที่เราพบเจออยู่เสมอ ทั้งที่เราอาจไม่เชื่อด้วยซ้ำ ราวกับว่ามีคนมาแอบดูการใช้ชีวิตของเราแล้วเอาไปเผยแผ่ให้เราได้อ่านกัน เพราะว่าความจริงแล้วต้นกำเนิดของศาสตร์นี้มาจากการเก็บสถิติเช่นวันเดือนปี ลักษณะทางกายภาพ ลักษณะนิสัยภายในภายนอก แม้กระทั่งปัจจัยรอบข้างของผู้คนนั่นเอง สอง เพิ่มความมั่นใจให้กับทางเลือกของตัวเอง ในการใช้ชีวิตของเรามักจะวนเวียนอยู่กับความสับสนตลอดเวลา แม้บางเรื่องจะเป็นสิ่งที่เรามั่นใจมากเพียงใด ก็มักจะมีความกังวลและสับสนผสมปน อยู่ในทุกทางเลือกเสมอซึ่งศาสตร์ของการดูดวงและเสริมดวง ดูเหมือนว่าจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกส่วนนี้ได้อย่างเหลือเชื่อ ทั้งที่ไม่มีหลักการใดมายืนยันว่าสิ่งที่เราตรวจสอบจะเป็นแบบนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความต้องการในส่วนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าการคำทำนายนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ แต่มันคือการยืนยันว่า ทางเลือกของผู้ที่ทำการดูคำทำนายมันเหมาะสมแล้ว คู่ควรแล้วกับการทุ่มเทหรือไม่ แต่ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คนคนนั้นอยากจะทำหรือทุ่มเทให้มันคำทำนายนั้นก็เป็นเหมือนเครื่องมือในการกรองความต้องการที่แท้จริงของผู้คนให้ล้มเลิกหรือเดินหน้าต่อในเส้นทางที่เลือกนั่นเอง สาม ลดความกังวลของอนาคต คนเรามีหลายแบบทั้งคนที่โหยหาถึงอดีตที่ผ่านมา คนที่ตั้งใจกับปัจจุบัน และคนที่กังวลกับอนาคต ซึ่งถ้าแบ่งตามสัดส่วนพบว่าส่วนใหญ่มนุษย์จะคิดถึงเรื่องราวในอนาคตมากกว่าอดีต ซึ่งถ้าไม่อ้างอิงบทความหรืองานวิจัยเราก็น่าจะรับรู้ได้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้เป็นความจริงที่ค่อนข้างชัดเจนมาก สี่ รู้เอาไว้ไม่เสียหาย มีคนเชื่อก็ต้องมีคนไม่เชื่อ แต่ไม่เชื่อก็ใช่ว่าจะไม่ลองทำตาม หากคำแนะนำจากการทำนายนั้นไม่ได้ลำบากมากมายอะไร ก็ไม่เห็นเสียหายที่จะทำตามจริงไหมครับ ประมาณว่าถ้ามีอะไรที่ช่วยเสริมให้สิ่งที่ทำประสบความสำเร็จมากขึ้น แม้เพียงน้อยนิดถ้ามันไม่เดือดร้อนมากก็ยินดีที่จะทำ ห้า เพื่อความบันเทิง ข้อสุดท้ายนี้คงจะไม่มีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษนอกจากตอบสนองความพึงพอใจส่วนตัว ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะมองศาสตร์เหล่านี้เป็นเรื่องบันเทิง หรือแม้กระทั่งในหมู่สาวๆที่ชื่นชอบในการดูดวงเรื่องของความรัก แล้วก็ลองเอาดวงของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ชอบหรือ ของเพื่อนๆจนเกิดเป็นประเด็นใน การพูดคุยในกลุ่มจนกลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความบันเทิงได้ไม่น้อยเลยนะครับ ผลลัพธ์แบบนี้อาจเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ มันขึ้นอยู่กับผู้ที่ดูคำทำนาย หากสามารถแยกแยะ ในส่วนของคำแนะนำและความเชื่อที่มากเกินไปได้ การที่จะมองเรื่องการดูดวงและการเสริมดวงเป็นเพียงเรื่องการบันเทิง ก็นับว่าเป็นความบันเทิงที่ให้ประโยชน์ทางความเชื่อของผู้คนได้ดี ส่วนท่านใดต้องการที่จะดูดวงกับอาจารย์ อาจารย์ดูดวงให้ฟรี โดยที่คลิกลิงก์ที่โปรไฟล์ แล้วก็ทักมาว่าต้องการดูดวงฟรี ย้ำนะครับ อาจารย์ดูให้คนละสองคำถามเท่านั้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจและให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูหรือกดแชร์ให้คนที่รัก เพื่อที่จะได้มีโอกาสให้เพื่อนๆได้มาดูดวงฟรีนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย